สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานการนิเทศติดตามเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ด้วยนโยบาย 6 ประเด็นความพร้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 1
การนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ด้วยนโยบาย 6 ประเด็นความพร้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 โรงเรียนอนุบาลวังไทรพูน กลุ่มโรงเรียนอำเภอวังไทรพูน บริหารงานโดย นางสาวมิ่งขวัญถาวรศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังไทรพูน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 30 คน ครูผู้สอน 23 คน บุคลากรทางการศึกษา 6 คน มีจำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย 67 คน ระดับประถมศึกษา 202 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 116 คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น 385 คน การนิเทศติดตาม 6 พร้อม 1. พร้อมด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาและภูมิคุ้มกัน มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาทั้ง 3 ขั้นตอน คือก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ในการป้องกันภัยธรรมชาติ การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษา ประเมินและปรับปรุงมาตรการความเสี่ยงของอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และพื้นที่ทำกิจกรรมการเรียนรู้ รวมถึงระบบไฟฟ้า โดยมีแผนการปรับปรุงบำรุงรักษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ มีกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ มีเครือข่ายดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หน่วยงานภายนอก ชุมชน หรือผู้ปกครองอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย โดยได้รับผลการประเมินเกียรติบัตรดีเด่น ติดต่อกันเป็นปีที่ 2 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นปฐมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครบทุกคน ตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์อย่างมีคุณภาพและถูกต้องตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง รวมทั้งให้บริการดูแลด้านโภชนาการ น้ำดื่มสะอาด และสุขภาวะอนามัยที่ดีของนักเรียนทุกคน 2. พร้อมด้านคุณภาพการจัดการศึกษา มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรรายวิชาที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและเป็นปัจจุบัน มีแผนการพัฒนาการศึกษา โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการศึกษาปฐมวัย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จัดสภาพแวดล้อม และสร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย จัดให้มีและใช้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งภายในและภายนอกพัฒนาห้องเรียนคุณภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปะวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์มีระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน มีทะเบียนนักเรียนถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน มีคู่มือวัดและประเมินผลการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน จัดทำสารสนเทศผลการประเมินสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน และสามารถนำมาใช้ได้ทันที มีโครงการหรือกิจกรรมเสริมทักษะการอ่าน เขียน การคิดคำนวณ และมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ และมีเหตุผล นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ มีการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดพัฒนาความฉลาดรู้และฝึกทักษะ การประเมินความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า มีแผนการขับเคลื่อนการยกระดับ RT NT ONET รวมทั้งนำผลจากการทดสอบไปใช้ในการยกระดับ ส่งผลให้นักเรียนมีผลคะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT คะแนนเต็ม 100 คะแนน จำนวน 6 คน และมีผลการทดสอบระดับชาติ ONET มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3. พร้อมด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ มีความพร้อมด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ดำเนินการตามองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ในการป้องกัน เฝ้าระวังและดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล มีระบบการแนะแนวในโรงเรียนที่ครอบคลุมการชี้แนะ โคชชิ่ง ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัว สังคม และเป้าหมายชีวิตของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม มีเอกสารประกอบหลักสูตรกิจกรรมแนะแนว มีโครงสร้างการจัดกิจกรรมแนะแนวในโรงเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมแนะแนวระยะยาว กิจกรรมแนะแนวรายคาบ 1 แผนต่อ 1 ห้องเรียน และมีปฏิทินการนิเทศภายในกิจกรรมแนะแนว มีการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะการป้องกันภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ต และการใช้เทคโนโลยีให้กับผู้เรียน ส่งเสริมทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต และการมีรายได้ระหว่างเรียนให้แก่ผู้เรียน มีการพัฒนาศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาเรียนรวมตามบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เช่น ป้าย อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมอำนวยความสะดวก จัดกิจกรรมเทศกาลวันสำคัญ บูรณาการการใช้ภาษาอังกฤษในชุมชน การท่องเที่ยว อาหาร ศิลปวัฒนธรรม อาชีพ และสภาพสังคมในท้องถิ่น 4. พร้อมด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษา นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2568 ถึง 2569 มีแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปีของสถานศึกษา 5. พร้อมด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ID Plan ศึกษาพัฒนาตนเองให้มีความรู้ และสมรรถนะครู ด้านวิชาการ ด้านภาษาไทย ด้านภาษาอังกฤษ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างสม่ำเสมอ 6. พร้อมด้านภาคีเครือข่าย และการสร้างความร่วมมือ วางแผนการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีปฏิทินการนิเทศภายในชั้นเรียน ครูได้รับการนิเทศการจัดการเรียนการสอน 100% และสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอก ชุมชน ผู้ปกครอง ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยได้รับเงินบริจาค เพื่อจัดซื้อเก้าอี้จำนวน 290 ตัว เป็นเงิน 69,600 บาท และได้รับเงินบริจาคในการสร้างรั้วจำนวน 34,100 บาท
โรงเรียนอนุบาลวังทรายพูนรายงาน ขอบคุณค่ะ